เฮ้ย มารู้ช็อปร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย โอเคครับ ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าแฟนๆ map โจโจ้ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะทุกคนครับ ผมมี plan ว่าผมเนี่ยจะรีวิวทุกตัวในเกมนี้เลย <laughs> ทำไมต้องเกมด้วยวะ ก็คือจะรีวิวทุกตัวในเกมนี้ให้ได้เลยนะครับ จะพยายามเนาะ โอเค ซึ่งตัวที่ผมจะมารีวิวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็คือ นี่ Star Platinum นะฮะ ก็เป็น Star Platinum ที่มีโอกาสออกอยู่ที่ 7.5% นะฮะทุกคนครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Star Platinum ที่ออกง่ายที่สุดแล้วเนาะทุกคน มาครับเรามาเช็คกันหน่อย คือตัวที่ผมได้มาเนี่ยนะครับ เป็นนิสัย non เนาะแบบปกติทั่วไปเลยครับ แบบปกติมากๆ แล้วก็ตัวละครนี้เนี่ยจัดอยู่ในหมวดหมู่ของ tier B ลบนะครับทุกคนครับ แล้วก็ต่อยในการโอล่าเนี่ยจะต่อยได้ 3.5 วินาทีนะครับทุกคนครับ โอเค มาดูรูปร่างลักษณะกายภาพในเกมนี้กันครับ นี่ผมว่ามันเท่นะ มันทำสวยอยู่เหมือนกันเนาะ Star Platinum ใน map นี้นะ โอเคครับ ประมาณนี้สำหรับหน้าตาเนาะ มาครับ มาดูการตีธรรมดากัน ตีธรรมดาก็แบบนี้ครับ คลิกขวาครับ power punch ประมาณนี้ แล้วก็ skill E ครับ skill E 3.5 วิใช่ไหมใน test สิ เกือบตาย เอ้ย ตายเว้ย โอล่ารัวๆนะฮะ ก็เป็นการโอล่ารัวๆนั่นแหละ แล้วก็ skill R ครับทุกคนครับ skill R นี่มีไหม ลองดู โอเค skill R เนี่ยเป็น skill Heavy Punch นะฮะทุกคนครับ นี่ก็คือการต่อยหนักนั่นแหละ คลิกขวา damage ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 13 นะครับไหนลอง Heavy Punch ดิ Heavy Punch ประมาณ22 ครับ ออกเบาๆนิดนึงเนาะ อาจจะเป็นที่นิสัยแล้วก็เลเวลด้วยนะครับ skill T ครับ นี่ Star Finger นะฮะ ก็เป็น skill ที่โจมตีระยะกลางๆเนาะ มันจะเอาอะไรไม่รู้ออกมาแทงนะครับทุกคนครับ ไอ้ Star Finger เนี่ย ลองดูใหม่นะ skill T ใช่ไหมเมื่อกี้ นี่ครับ ประมาณนี้เหมือนอารมณ์ประมาณหมัดยางยืดอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ skill Y ครับ skill Y ไม่มีเนาะทุกคนโอเค skill F ครับ skill F นี่เป็นการทุบพื้นครับ slam ground เนาะนี่มันก็เป็น AOE อยู่เหมือนกันนะครับทุกคน skill นี้เนี่ย น่าจะใช่นะเดี๋ยวลองดูครับ โอเค บึ้ม ประมาณนี้ครับก็คือตัวเรามันจะลอยด้วยเนาะทุกคนแล้วก็ skill G skill G ก็เป็น skill ป้องกันของ Stand ทุกตัวครับ ประมาณนี้ skill H นี่เป็น Time Skip ครับทุกคน นี่เคลื่อนย้ายพริบตานะฮะจากอีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งโดยพริบตาเดียวเนาะ ถึงไหม ประมาณนี้ <laughs> Time Skip นะครับ มันก็อาจจะ ระยะไม่ได้ไกลอะไรมากมายครับทุกคนเอาไว้ warp ขึ้นที่สูงก็ได้อยู่นะ เนี่ย warp ขึ้นอย่างนี้ก็ได้อยู่ครับ แล้วก็เอาไว้ warp หลบ skill ก็ได้นะแบบใกล้ๆอะไรเงี้ยครับ แต่มันก็ cooldown ช้าอยู่เหมือนกันนะ ประมาณนี้เนาะเอาไว้โยกหลบ skill นะครับ skill J มีไหมครับสำหรับ Star Platinum J ไม่มีนะฮะทุกคนไม่เหมือนพวกตระกูล DO เนาะไอ้ตระกูล The World อะไอ้พวกตระกูล The World อะมันจะกด skill J ได้นะครับส่วนใหญ่แล้ว แล้วก็ skill Z ครับ skill Signature
スタープラチナザワールド。
นี่ Star Platinum Star World ก็จะเป็นการหยุดเวลานะฮะทุกคนครับสำหรับ Star Platinum ตัวนี้แต่ผมว่าการหยุดเวลามันดูน้อยไปนิดนึงไหม อุ้ยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวตัวเนี้ยอัพ perk ได้เยอะมากครับทุกคนครับ โอ้นี่ไงเนี่ยเห็นปะ Time Stop ก็คือถ้าใครจะเล่นสายหยุดเวลาเนี่ยให้อัพ perk มาทางนี้นะครับ Time Stop เนาะสีเขียวนี่น่าจะเป็นอะไรอะ Form of Star Platinum Unlock Mode หรอคืออะไรวะ ทุกคนฮะไอ้ Star Platinum ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนง่อยๆเนาะแต่ perk มันอัพได้เยอะมากเลยอะมันน่าจะไปได้ไกลเลยนะครับแต่ผมงงอันเนี้ย Star Platinum The World หรอมันเป็นอะไรอะมันเป็น Unlock Mode หรือเปล่าครับทุกคนครับไอ้นี่ผมไม่พอด้วยดิทำไงดีวะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมจะรีวิว skill ให้ครบก่อนแล้วกันนะครับต่อมาครับ skill X skill X นี่เป็นการกระโดดครับทุกคนกระโดดไกลเนาะเอาไว้แบบว่า กระโดดข้ามฝั่งก็ได้นะครับจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นเนาะอะไรประมาณนี้กระโดดขึ้นที่สูงก็ได้นะครับหรือเอาไว้กระโดดหลบ skill ก็ได้เนาะเอาแค่กระโดดหนีอะไรก็แล้วแต่เลยครับประมาณนี้ skill C มีไหมครับ โอเคมาดูบทพูดกันครับ
やれやれだぜ。
ยาเรยาเรเดเซอ ก็คือ
てめえは俺を
you really อะไรวะ
怒らせた。ややれやれだぜ。
โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับบทพูด เดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มก่อนนะทุกคนผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า มันทำอะไรได้เนาะมันอาจจะมีแบบกดแล้วแปลงร่างอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะฮะทุกคนครับ โอเค เดี๋ยวต้องลองเนาะ โอเคครับทุกคนครับหลังจากที่ผมไปฟาร์มมาจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยผมก็มีเลเวลที่จะอัพ perk นี้ได้แล้วนะฮะทุกคนครับเป็น perk สีเขียว perk เดียวเลยเนาะของ Star Platinum ครับทุกคนมันเขียนว่า Star Platinum The World แล้วก็มันบอกว่า Unlock the อะไรเนี่ยผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับ Form of Star Platinum นะฮะผมก็จะ ลอง ปลดล็อก perk นี้ดูเลยแล้วกันนะครับมันบอก unlock อะมันก็น่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปนะฮะ นี่ทุกคนเฮ้ยคืออะไรอะเฮ้ยกดแล้วเมื่อกี้มันมี cutscene อะไรอะ เดี๋ยวเมื่อกี้มันมี cutscene อะไรอะ คือกดปุ๊บมันสลับเข้า cutscene ดำแป๊บหนึ่งนะครับ
スタープラチナ。
เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคน อันนี้มันไม่ใช่ Star Platinum Ocean นะ เนี่ยดูดิเดี๋ยวนะ กด M ขึ้นมาครับเนี่ย Star Platinum The World ว่ะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวตอนแรกมันอยู่ tier อะไรอะ B ลบตอนนี้ <laughs> ทำไมมันมาอยู่ C บวกอะ เอ้าอะไรครับเนี่ยงงแต่ที่รู้เนี่ยทุกคนมันเป็น Star Platinum The World ครับนี่ทุกคนเห็นอันนี้ไหม เนี่ยหน้าตาเนี่ยมันเป็นแบบเดียวกับของบอสโจทาโร่เลยนะครับเห็นปะ หน้าตามันเป็นแบบเดียวกันเลยนะแล้วก็ รูปร่างของ Star Platinum The World นะครับมันจะเป็นเนี่ยแบบเนี้ย แล้วมันก็จะมีผ้าคลุมด้วยอ่ะไม่ใช่ผ้าคลุมดิผมชอบผ้าพันคอมันอ่ะผ้าพันคอมันแบบขาดๆนะครับดูเท่ดีเนาะ เฮ้ย มันเท่นะแต่ว่ามันทำไมมันโดนลด tier ลงอะครับมันเหลือ tier C บวกครับทุกคนครับ ผมก็งงเนาะตอนแรกอยู่ tier อะไรนะ มันอยู่ tier อะไรวะ <laughs> จำไม่ได้น่าจะอยู่ tier B ลบหรือเปล่าครับไอตัวนี้ ไม่แน่ใจว่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะมาลอง skill พื้นฐานดูก่อนนะครับว่าเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ อันนี้คือ ต่อยปกติ คลิกขวา skill aura เหมือนจะออร่าได้นานขึ้นไหม ประมาณนี้นะครับ skill R Heavy Punch เว้ย skill T อะ Star Finger skill Y ทุบพื้นโอเค Slam Ground skill F skill F มันปาอะไรวะ ฟิกพลิตมันปาอะไรไม่รู้อ่ะทุกคน skill F อะแต่มันเป็น skill โจมตีระยะไกลนะครับ นี่เห็นไหมประมาณนี้ skill G ก็ป้องกันปกตินะครับ skill H เป็น time skip ครับก็เหมือนเดิมนะ skill ก็เหมือนเดิมแต่เหมือนจะมี skill F เพิ่มมาไหม ไม่มั่นใจว่ะทุกคนผมรีวิวจนลืมอ่ะเอาง่ายๆคือฟาร์มจนลืมแล้วว่าตัวเดิมมันเป็นยังไงนะครับ นี่ skill H นะครับมันคือ time skip warp ในพริบตาเนาะก็เหมือนเดิมนะครับมี skill J เพิ่มมาปะ
やれやれだぜ。
เฮ้ยมีว่ะทุกคน เฮ้ยมี skill J เพิ่มมาครับ ตอนแรกมันไม่มีนะ ใช่ผมจำได้ว่าตอนต้นคลิปที่ผมรีวิวมันไม่มีนะครับ เนี่ยมันบอก Star Blade Down ต้องลองแล้วต้องลอง มีอะไรอีกปะ มี Z หยุดเวลาเนาะ
スタープラチナザ・ワールド。
สวารุโดหยุดนานไหม ก็ไม่นานมากนะครับทุกคนครับ แล้วก็ skill X ล่ะ มีไหม โอเค skill X เหมือนเดิมนะครับกระโดด มี C ไหม V B N
うん、まあまあだ。てめえは俺を怒らせ。
โอเคบทพูดก็ประมาณนี้นะครับทุกคนครับ
うん、まあまあだ。
โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะนี่เดี๋ยวเรามาลอง skill นี้กันครับทุกคน skill J ครับ นี่ skill J
やれやれ。
อุ้ย เหมือน Star Platinum ไอ้นี่เลยอะ The World อะไรนะ Star Platinum Alternative อะครับเนี่ยไอตัวเนี้ย เนี่ยเห็นไหม Stone Ocean เนี่ย Platinum Stone เฮ้ยไม่ใช่ Alternative ดิ Star Platinum Stone Ocean นะครับมัน Alternative มัน DO เนาะ The World นะครับ ก็คือ มันคล้ายกันมากทุกคนไอสองตัวนี้เนี่ยแต่จริงๆแล้วมันไม่เหมือนกันนะครับมันคนละตัวนะทุกคนครับมันเอา perk ออกได้ไหมทุกคน มาเรียน perk ออกได้ไหมอ่ะ อ๋อทุกคนครับเราไม่เสีย perk ว่ะมันเหมือนเป็นการปลดล็อกเฉยๆอะทุกคนเมื่อกี้ผมมีอยู่10กว่า perk ใช่ไหม19 perk มันก็อยู่เท่าเดิมนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าจะเอาออกอะทำไงอะ ก่อนนี้ปะ มันเอาออกได้ไหมอะ อยากรู้อะ เฮ้ยเอาออกได้ปะวะ น่าจะเอาออกไม่ได้นะ
スタープラチナ。
Star Platinum ไม่แต่ชอบนะร่างนี้มันสวยมากเลยนะ เอาเรื่องว่ะ <laughs> อย่างเท่เอาเรื่องเอาเรื่องครับทุกคนครับ Star Platinum The World โอเคทุกคน stand ตัวนี้เนี่ยก็มีความสามารถประมาณนี้นะฮะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับลาไปด้วย Star Platinum The World นี่โคตรเท่เลยว่ะ ชอบ skill J อ่ะ skill J เท่อะ
やれ。